คลิปนี้จัดทำโดย
คาซึฮะตูดหมีโปรดักชั่น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง HookhuukGaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึง Sponsor ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากจะเติมเงินสามารถเติมที่ร้าน MekkArah Shop ได้นะครับ โดยถ้าคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง HookhuukGaming คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก ห้าสิบ บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ หนึ่ง แพ็ค และก็ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นๆนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวดาบม่วง ซึ่งก็คือ festering desire นะครับ แล้วก็หอก the catch ซึ่งก็คือหอกจับปลาเนาะ ผมมองว่าอาวุธ สอง ชิ้นนี้เนี่ยเป็นอาวุธ สี่ ดาวแจกที่ดีมากๆนะครับ อย่าง Windblume แล้วก็ตัวดาบปลาทูน่าเนี่ยนะ ผมมองว่ามันไม่ได้ work ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า สอง ชิ้นนี้เนี่ยเป็น สอง ชิ้นที่มันดีมาก แล้วก็เลยอยากจะมาแนะนำแล้วก็บอกว่ามันดียังไงอธิบายเพื่อนๆเข้าใจกันในระดับหนึ่งเท่าที่ผมพอจะอธิบายได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ตัวหอก the catch ก่อนนะครับ โดยผมใช้ตัวเปรียบเทียบเป็น Rosaria นะ มาถึงเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้คุณดู stat ก่อนนะครับ ก็ Rosaria ผมจะมี stat อยู่ที่ สองพันสองร้อย เนาะ โดยใช้ Lithic Spear แล้วก็ให้ทีมทั้ง สาม คนเนี่ยนะครับ เป็นตัวที่มาจากหลีเย่ทั้งหมดเลยนะครับ ฉะนั้น stat ผมจะสูงนิดนึง โดยจะมี Attack ที่ สองพันสองร้อย กว่าๆนะฮะ Crit Rate ห้าสิบหกจุดเก้า Crit Damage หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหก อี เอ็ม สองร้อยสี่สิบเจ็ด Artifacts ผมใส่เป็น Lava Walker ซึ่งเราจะได้ช่องกลางสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วสำหรับ ulti ของ Rosaria นะครับ คือจริงๆแล้วเราจะใส่เป็นสองน้ำแข็งสอง Noblesse ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่แบบนั้นเนี่ย skill E เราจะไม่แรงนะครับ ผมก็เลยใส่เป็น Lava Walker เพราะว่าจริงๆมันเป็นของเหลือมาจากที่ผมไปฟาร์มจากดันไฟมานั่นแหละ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมสลับหอกเป็น The Catch นะครับ เดี๋ยวคุณเห็น stat แล้วคุณจะรู้ถึงความแตกต่างนะ พอผมเปลี่ยนเป็น The Catch เนี่ย คุณจะเห็นว่า Attack ผมตกมาเหลือแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ Crit Rate ผมก็จะลงมา แต่ว่าเดี๋ยวพอมันได้จากตัว perk อาวุธเนี่ยมันจะพอดีพอดีกันครับ แล้วเราจะได้ recharge มาฟรีๆ เพื่อให้เรามี ulti ใช้ตลอดเนาะจากตัว substat ของอาวุธนะฮะ แล้วก็เราจะได้โบนัสช่องกลางมาจากตัวอาวุธคือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ crit rate เมื่อกี้ที่เราคุยกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขึ้นรูป damage ให้คุณดูเลยแล้วกันนะครับ โดยคุณดูจากของ Lithic ก่อนครับ โอเค ต่อไปจะเป็น damage ของ The Catch ครับ คุณจะเห็นว่า The Catch มันเบากว่าแต่เราได้ อี อาร์ มาถูกไหมครับ อาจจะยังไม่ตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆคนครับ ทีนี้ลองใส่เบนเน็ตเข้าไปเติม Attack บวก Noblesse ครับ คุณดูที่ Lithic Spear ก่อนเหมือนเดิมครับ ต่อมาคุณดูที่ The Catch ครับ คุณจะเห็นว่า The Catch มันแรงกว่าแล้วครับ เหตุผลเพราะว่าช่องกลางมันได้เยอะกว่านะครับ มันได้ฟรีมา สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มันเลยทำให้เมื่อเรามีการส่ง Attack เข้ามาเนี่ย เราทำ damage ได้แรงกว่านะครับ โอเคแฟชั่นมันอาจจะไม่ได้อะแต่มันดีนะครับผม สิ่งที่ผมต้องการจะบอกทุกคนก็คือเกมเนี้ยครับ stat หรืออะไรต่างๆที่เราสามารถหาได้จากตัว Artifacts เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ สิ่งที่มักจะหายากคือโบนัสช่องกลางครับ ถ้าใครงงว่าช่องกลางคืออะไรนะครับ ลิงก์อยู่ใน description ไปดูได้นะครับ เป็นคลิปสอนคำนวณ damage จะมีการอธิบาย damage แต่ละช่องไว้และคำนวณนับ damage ยังไงก็ไปดูแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจเนาะ ซึ่งมันหาได้ยากกว่าเพื่อนครับ พอมันหาได้ยากกว่าเพื่อนเนี่ย มันทำให้มันเลยมีมูลค่ามากกว่าเพื่อนหน่อยฮะ สุดท้ายแล้วหอกจับปลามันเลยแรงกว่า Lithic Spear ได้เมื่อเรามีตัวเติม Attack ให้ ไม่ว่าจะเป็นเบนเน็ตไม่ว่าจะเป็นซาระ เพราะยังไง ulti ของ Rosaria มันเป็น snapshot อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยมันก็เลยทำให้ The Catch มันดูดีกว่า Lithic Spear ครับ ที่ผมเอา Lithic Spear มาเปรียบเทียบเพราะว่า หนึ่ง มันเป็นของ สี่ ดาวครับ แล้วก็ สอง คือมันทำให้balance ของ Artifacts ผมไม่เสียมันเทียบกันง่ายครับ ซึ่งจริงๆ ผมจะสามารถเทียบโดยใช้หอกเขียวก็พอได้อยู่ครับ แต่มันจะมีปัญหาเรื่อง crit rate หอกเขียวมันจะได้เยอะขึ้นมาอีก บวกกับว่าผมไม่ได้เก็บ stack ของ Rosaria เวลาจะใช้ ulti อยู่แล้วนะ ฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้ใช้หอกเขียวครับ เลยเลือกใช้ Lithic Spear แทน เอาเป็นว่า The Catch มันเป็นหอกที่ดีมาก ส่วนสำหรับลาไรเดนมันดีมากๆอยู่แล้วนะครับสำหรับเซียงหลิงมันก็ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นหอก The Catch เป็นหอกที่ดีมากจริงๆนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจยังไม่ได้จกปลาให้มันครบๆเนี่ยไปตกนะ ของดีจริงๆนะครับ ไปตกครับสำหรับชิ้นต่อไปที่ผมจะนำมาพูดถึงนะครับ คือ festering desire ก็คือดาบม่วงเนาะอันนี้เนี่ยผมเอามาเปรียบเทียบกับตัวดาบ ห้า ดาวอย่างตัว Submit Shaper นะครับ ก็จะมี damage ให้ดูนั่นแหละ เดี๋ยวอย่างแรกคุณไปดู stat ก่อนเลยครับ จีนเป็นตัวที่ควรมี Energy Recharge นิดหน่อยนะครับ ก็ถ้าคุณใส่ festering desire คุณก็ไปใส่นาฬิกาเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ ถ้าผมใส่ Submit Shaper ผมก็จะใส่นาฬิกาเป็น Energy Recharge นะครับ ฉะนั้นตอนนี้จีนผมมี Attack ที่ พันห้าร้อย นะครับผมส่วน Recharge เนี่ยผมมี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ซึ่งก็มาจากตัวดาบ festering desire นั่นแหละเนาะแล้วก็ Artifact ผมใส่สีลมเพราะยังไงจีนควรใส่สีลมนะครับ คุณผลักมอนได้คุณรวบ monster แล้วผลักไปในทิศทางเดียวกันได้ คุณลดต้านทานได้ คุณเติม damage ได้ และคุณฮิวได้ ฉะนั้นจีนควรใส่สีลมนะครับ เป็นตัว utilities นะ ทีนี้ด้วยความที่ผมไม่มีดาบเขียวนะครับ เลยไม่ได้เอาดาบเขียวมาเทียบให้ดูนะ จริงๆมันต้องใช้ดาบเขียวนะครับ แล้วก็ต้องปรับ balance artifact เนาะเอาเป็นว่าผมทำเท่าที่ผมจะพอเปรียบเทียบได้แล้วกันนะครับอ่ะผมถือดาบม่วงอยู่นะครับ stat ก็ตามที่คุณเห็นเมื่อกี้นี้นะครับ หกสิบ หนึ่งสี่สาม นะครับ attack พันห้าร้อยเนาะโดยผมจะไปกับจงลี่ฮะแล้วก็ผมจะทำการสลับของโดยเปลี่ยนให้จีนไปใส่ดาบ Submit Shaper ครับผม แล้วก็ทำการเปลี่ยนนาฬิกาเป็น Energy Recharge นะครับผม ซึ่งจะอยู่ที่ชงยุน โอเค stat ผมจะกลายเป็นแบบนี้นะครับ Attack พันเจ็ดร้อย นะครับ ให้ สอง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผมก็เพราะนาฬิกาผมต้องใส่ Recharge นั่นแหละเนาะเดี๋ยวผมขึ้น Damage ให้ดูครับ ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้คือ damage จาก Submit Shaper ที่มี stack เต็มนะครับ บวกกับเรามีโล่จงลี่นะฮะ ต่อไปเป็น Festering Desire ครับ และสุดท้ายคือ Submit Shaper ที่ไม่มี stack ครับ ทีนี้จีนคุณสามารถกด E ค้างแล้วได้ stack ของ Submit Shaper ได้นะครับ ฉะนั้นคุณสามารถกดค้างแล้วค่อยปล่อยก็ได้นะครับ คุณได้ stack เหมือนกัน เอาเป็นว่า damage มันใกล้เคียงกันมากครับ ฉะนั้นผมให้ดาบ Festering Desire เนี่ยดีมากๆครับ และที่ดีโคตรๆสำหรับ Submit Shaper นะครับ ก็คือตัวดาบชิ้นเนี้ยมันเป็นดาบที่ให้ตัว เอ ที เค เป็น tier กลางครับ และให้ Substat เป็น Energy Recharge ครับ ถ้าคุณไปดูดีๆ จริงๆ เนี่ย พวกดาบ สี่ ดาวนะครับ ย้ำ สี่ ดาวนะครับ ที่มี Substat เป็น Energy Recharge นะครับ ทั้ง Sacrificial และ Favonius จะมี Base เอ ที เค ที่ tier ต่ำคือ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ครับ ฉะนั้นดาบที่จะทำให้เบนเน็ตมี Recharge เยอะๆ และเป็น Best in Slot ในการเติม เอ ที เค เพื่อนสำหรับ สี่ ดาวที่มี Recharge เป็น Substat นะ มีแค่ดาบ Festering Desire เท่านั้นครับ ถ้าดาบ ห้า ดาวคุณจะมี Skyward Blade เนาะ ส่วนที่เหลือเนี่ยคุณจะใส่อะไรก็ได้ครับ ถ้าคุณสนใจแค่ Base เอ ที เค คุณจะไปใส่ Aure Flash เป็นดาบ สี่ ดาวก็ได้ แล้วก็ดาบ ห้า ดาวคุณจะไปใส่เป็น Aquila Favonia ใส่เป็นดาบม่วงก็ได้ แต่นี่ผมพูดในเทอมที่คุณต้องการ Energy Recharge ด้วยนะ เพราะเบนเน็ตที่เก่งที่สุดคือเบนเน็ตที่กด ulti ได้ตลอดเวลานะครับ ผมก็จะแนะนำเบนเน็ตที่ใส่นาฬิกา Energy Recharge แล้วก็ใส่อาวุธที่มี Substat เป็น Energy Recharge นะครับ มันเลยทำให้อาวุธชิ้นนี้มันเหมือนเกิดมาเพื่อเบนเน็ตเลยด้วยซ้ำไปครับ ยิ่งเป็นเบนเน็ต ดี พี เอส อาวุธชิ้นนี้ไม่ได้กากเลยนะครับ เพราะคุณได้ อี อาร์ ทำให้คุณมี ulti ใช้ตลอดแน่ๆครับ และคุณได้โบนัสความเสียหาย skill E damage หลักๆ คุณมาจาก skill E ครับ และที่คุณเห็นผมเล่นคลิปต่างๆ โดยใช้เบนเน็ตหรือเบนเน็ตที่ผมเอาไปเล่นคู่กับชงยุนสองตัว Abyss พิสดารแล้วจบดาวครบได้เนี่ย ก็ถือดาบ Festering Desire ดาบเล่มนี้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ Abyss พิสดารที่ใช้เบนเน็ตคู่กับชงยุนที่ห้องล่างและห้องบนใช้เซียวกับจงลี่และจบ Abyss ดาวครบนะครับ ก็เป็นเบนเน็ตที่ถือ Festering Desire เหมือนกันครับ ฉะนั้นดาบนี้เป็นดาบที่ดีมากๆสำหรับเบนเน็ตไม่ว่าจะเป็น ดี พี เอส หรือเป็น Support นะครับ เพราะว่ามันเป็น สี่ ดาวที่ให้ทั้ง อี อาร์ และให้ Base เอ ที เค ที่เป็น tier กลางครับ มันไม่มีดาบเล่มอื่นนะตอนนี้นะที่ให้ อี อาร์ แล้วก็ให้ Base เอ ที เค สูงที่เหลือมันเป็น tier ต่ำสำหรับ เอ ที เค นะคุณจะเห็นเนี่ย สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า สี่ มันจะมีอันนี้ได้ ห้าหนึ่งศูนย์ อันเดียวนะ ฉะนั้นมันก็เลยเหมาะกับเบนเน็ตมากสำหรับอัลเบโดถ้าคุณ balance Artifacts ดีๆนะครับ ดาบเล่มนี้สามารถแรงกว่า Harbinger of Dawn และทำให้อัลเบโดคุณกด ulti ได้มากขึ้นด้วยครับอัลเบโดคุณถ้ากด ulti และมอนมันซ้อนกันเนี่ย damage แรงมากนะครับ แรงกว่า ulti จงลี่ด้วยซ้ำนะครับ ถ้ามอนมันซ้อนๆอยู่ที่เดียวกันรวม damage ทั้งหมดนะครับ ยิ่งถ้ามีเบนเน็ต buff ให้แรงมากแบบหนังคนละม้วนนะครับ ฉะนั้นผมถือว่า The Catch และดาบ Festering Desire เป็นอาวุธ สี่ ดาว แจกฟรีที่คุณแค่ทำอีเวนต์แล้วจะสามารถนำมาใช้ได้เลยแบบขัด ห้า ฟรีๆ ดีมากๆนะครับ ช่างแตกต่างจากตัวดาบปาทูน่าและธนูวินบลูมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณดูครับ ว่าธนูไอตัวธนูเนี่ย Windblume เนี่ยผมไม่แม้แต่จะอัพเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ดีครับ ผมยังหาตัวที่ใช้แล้วเหมาะสมจริงๆไม่ได้ครับ แต่ดาบทูน่าเนี่ยมันยังพอไปได้บ้างครับ อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ว่าพอไปวัดไปวาได้ ผมก็เลยอัพขึ้นมานะครับ ฉะนั้น Windblume ผมด้อยค่ามันมากๆเลยครับ ส่วนดาบปลาผมยังอัพขึ้นมาเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันยังพอใช้ได้นะครับ ฉะนั้นก็ถ้าใครที่มีดาบม่วงแล้วยังไม่ได้อัพ ไปอัพซะนะครับ และใครที่ยังขี้เกียจทำ The Catch ไปทำเถอะของโคตรดี ยิ่งถ้าคุณมีตัวแจก Attack ให้นะครับ แรงจัดตัวที่ใช้ได้ดีมากๆเลยตอนนี้ก็จะมี Rosaria เซียงหลิง แล้วก็ตัวไรเดนนะครับ ส่วน ส่วนตัว festering desire นะครับ ตัวละครดาบมือเดียวที่มี cooldown skill E สั้นๆนะครับ จริงๆไม่ต้องสั้นก็ได้ใช้ได้หมดเลยครับ ที่ damage จาก skill E มันแรง เช่นชิงชิว เพราะ ซี สี่ มันเป็น more damage เนาะเป็นตัวคูณนอกมันทำให้ชิงชิวสามารถปาดทีนึงเนี่ย รวมสองฮิตอะติด Vaporize hit เดียวอะนะ คือเกือบแสนอะผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน เนี่ย festering desire หรือคุณจะไปให้เบนเน็ต หรือคุณจะไปให้อัลเบโด คุณจะไปให้จีน คุณจะไปให้คายะ ตัวละครดาบมือเดียวที่ skill E มันใช้ได้บ่อยๆ ใช้ได้แรงๆอะครับ มันถือได้ทุกตัวเลยครับ ฉะนั้นดาบอันเนี้ยโคตรดีเหมือนกันนะครับ ถ้ายังไม่ได้อัพก็ขุดมาอัพแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย